คุณเคยรู้สึกไหมว่าวันนี้รถของคุณรู้ใจมากกว่าที่คิด มันไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ที่ตอบสนองการขับเคลื่อนอีกต่อไป แต่คือเพื่อนร่วมทางดิจิทัลที่เรียนรู้เราได้ทุกวัน ตั้งแต่เสียงพูด สีหน้า ไปจนถึงอารมณ์ในตอนนั้น รถยนต์ยุคใหม่กำลังเข้าใจความรู้สึกของคนขับอย่างแท้จริง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Inside HiTech รายการที่จะพาคุณรู้ทันโลกเทคโนโลยีก่อนใคร ตอนนี้เรามาถึงยุคที่รถไม่ได้แค่ขับเคลื่อนได้เอง แต่ยังสื่อสารกับคนขับได้ด้วยค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูว่ารถอัจฉริยะในยุคปัจจุบัน ฉลาดกว่าที่คิดมากขนาดไหน และมันกำลังเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราได้อย่างไรค่ะ เทคโนโลยีแรกที่เราจะพาไปดูก็คือระบบที่ทำให้รถสามารถอ่านใจเราได้ค่ะ รถจะรู้ได้อย่างไรว่าเรากำลังเครียดหรืออ่อนเพลีย และมีระบบดูแลเราแบบเรียลไทม์จริงหรือเปล่า เริ่มกันที่เทคโนโลยีที่หลายคนอาจไม่รู้ว่ารถรุ่นใหม่ๆ ตอนนี้เริ่มมีระบบที่เรียกว่า Emotion AI หรือปัญญาประดิษฐ์วิเคราะห์อารมณ์ ระบบนี้จะใช้กล้องในห้องโดยสารและเซ็นเซอร์วัดชีพจรเพื่อตรวจจับสีหน้า น้ำเสียง และจังหวะการขับ และที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นคือการใช้ In-Cabin Radar ที่มีความแม่นยำสูง ในการตรวจจับการเคลื่อนไหวแม้เพียงเล็กน้อยในห้องโดยสาร แม้กระทั่งการหายใจของทารก หรือเด็กที่ถูกลืมไว้ในรถ เพื่อป้องกันอันตรายจากความร้อนจัด ถ้ากล้องจับได้ว่าคนขับกำลังเครียด รถอาจปรับแสงไฟในห้องโดยสารให้นุ่มขึ้น หรือเปิดเพลงบรรเลงเบาๆ หรือถ้ารู้ว่าคนขับเริ่มง่วง รถจะเริ่มสั่นเบาๆ และเตือนให้พักทันที อีกหนึ่งจุดไฮเทคสุดล้ำหน้าคือระบบความปลอดภัยแบบเรียลไทม์ค่ะ เทคโนโลยีอะไรที่ทำให้รถมีสายตาที่คมชัด และตัดสินใจได้เร็วกว่าปฏิกิริยาของคนจริงๆ เป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญของรถอัจฉริยะ คือระบบความปลอดภัยแบบเรียลไทม์ รถรุ่นใหม่ติดตั้งกล้อง 360 องศา ระบบเบรกอัตโนมัติ และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ แต่เบื้องหลังในการตัดสินใจที่แม่นยำคือเซ็นเซอร์ที่ซับซ้อนกว่านั้น นั่นคือเทคโนโลยี LiDAR ที่ใช้เลเซอร์สร้างแผนที่ 3 มิติที่คมชัดระดับมิลลิเมตร และการทำงานแบบ sensor fusion ที่รวมข้อมูลจากกล้อง เรดาร์ และ LiDAR เข้าด้วยกัน ข้อมูลเหล่านี้ถูกประมวลผลด้วย Edge AI ภายในตัวรถทันที โดยไม่ต้องรอส่งไปคลาวด์ทำให้รถสามารถเบรกหรือเลี้ยวฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วกว่าปฏิกิริยาของมนุษย์ และเมื่อพูดถึงรถอัจฉริยะ เราคงไม่พูดถึงพลังงานสะอาดไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้ทั้งรถยนต์ไฟฟ้าและรถพลังงานไฮโดรเจนกำลังกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของโลก ที่ไม่ได้แค่ฉลาด แต่ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง รถยนต์ยุคใหม่ไม่ได้อยู่บนถนนอย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วค่ะ พวกเขาเชื่อมต่อกันด้วย 5G และมีผู้ช่วย AI ที่ฉลาดล้ำ การสื่อสารกันระหว่างรถและสิ่งต่างๆบนรถ ช่วยลดอุบัติเหตุได้อย่างไรคะ รถยนต์ยุคใหม่ไม่ได้อยู่แค่บนถนน แต่กำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายดิจิทัล บนระบบ Connected Car ช่วยให้เราสั่งเปิดไฟก่อนที่จะถึงบ้าน หรือ sync กับ smart home ได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้เทคโนโลยี 5G และ CV2X หรือ Cellular V2X ที่ทำให้รถสามารถสื่อสารกันเอง และสื่อสารกับสัญญาณไฟจราจรได้แบบ latency ต่ำ และนี่คือยุคของ Multimodal AI Agent ผู้ช่วยเสมือนจริงในรถที่ฉลาดขึ้นแบบก้าวกระโดด ที่สามารถประมวลผลข้อมูลหลายรูปแบบได้พร้อมกัน คอยสนทนาและให้คำแนะนำเพื่อนำทางได้อย่างเป็นธรรมชาติที่สุดค่ะ รถยนต์ในอนาคตจะเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ และมีการอัปเดตฟังก์ชันใหม่ๆ ได้เหมือนสมาร์ทโฟนค่ะ นั่นเพราะรถยนต์ถูกนิยามใหม่ให้เป็น Software Defined Vehicle หรือ SDV ที่ควบคุมด้วยซอฟต์แวร์ทำให้สามารถปรับปรุงและเพิ่มคุณสมบัติใหม่ๆ ได้ตลอดอายุการใช้งาน อีกหนึ่งจุดที่น่าทึ่งคือการออกแบบเพื่ออารมณ์ หรือ UX Design ที่ขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์ รถยนต์ในปัจจุบันกำลังถูกนิยามใหม่เป็น Software Defined Vehicle ที่ฟีเจอร์ทุกอย่างถูกกำหนดและควบคุมด้วยซอฟต์แวร์ส่วนกลาง และสามารถอัปเดตฟังก์ชันใหม่ๆ ได้ตลอดเวลาผ่านทางอากาศ OTA หรือ Over the Air เป็นการอัปเดตซอฟต์แวร์รถยนต์แบบไม่ทำให้รถคุณนั้นตกยุค เราได้เห็นนวัตกรรมอย่าง BMW iX Flow รถที่เปลี่ยนสีตัวถังได้โดยใช้เทคโนโลยี e-Link หรือหน้าจอ MBUX Hyperscreen ของ Mercedes-Benz ที่โค้งเต็มแผง ควบคุมได้ด้วยเสียง สัมผัส และแม้แต่การมองตา แน่นอนว่าทุกเทคโนโลยีล้ำหน้าย่อมมาพร้อมความท้าทายค่ะ ใครคือผู้รับผิดชอบเมื่อรถขับขี่อัตโนมัติเกิดอุบัติเหตุ และเราจะป้องกันภัยไซเบอร์ในรถยนต์ที่เชื่อมต่อตลอดเวลาได้อย่างไร แน่นอนว่าเทคโนโลยีมาพร้อมความท้าทายที่สังคมต้องหาคำตอบ ประเด็นสำคัญอันดับหนึ่งคือความรับผิดชอบทางกฎหมาย เมื่อรถที่อยู่ในโหมดขับขี่อัตโนมัติเกิดอุบัติเหตุ ใครคือผู้รับผิดชอบ และภัยคุกคามไซเบอร์จึงเป็นเรื่องสำคัญสูงสุด ซึ่งผู้ผลิตรถยนต์กำลังเริ่มใช้ Generative AI ในการตรวจจับและป้องกันภัยคุกคามแบบ Real Time เพื่อสร้างเกราะป้องกันข้อมูลและความปลอดภัย สุดท้ายคือความเป็นส่วนตัวของข้อมูล Privacy กล้องและเซ็นเซอร์ Emotion AI รวบรวมพิกัดการเดินทางและแม้แต่อารมณ์ของเรา ซึ่งเป็นข้อมูลส่วนตัวที่ละเอียดอ่อนค่ะ อนาคตของยานยนต์กำลังมุ่งสู่ Autonomous Driving Level 4 และ Level 5 ที่รถจะสามารถขับเคลื่อนได้เองโดยสมบูรณ์ในทุกสภาพถนนและทุกสภาพอากาศค่ะ รถจะกลายเป็น Software Defined Vehicle ที่ฟีเจอร์ใหม่ๆ ถูกอัปเดตผ่านทางอากาศเหมือนสมาร์ทโฟน และรถยนต์จะทำหน้าที่เป็น digital chauffeur ที่จัดการตารางงานให้เราทำให้การเดินทางคือการใช้ชีวิตอย่างราบรื่นค่ะ Smart Car Revolution ไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว แต่คือวิวัฒนาการของความสัมพันธ์ระหว่างคนกับเครื่องจักร รถไม่ได้เป็นเพียงพาหนะอีกต่อไป แต่มันคือเพื่อนที่เรียนรู้เรา เข้าใจเราและปกป้องเราในทุกการเดินทาง เพราะเทคโนโลยีในรถยนต์กำลังเปลี่ยนให้การขับขี่กลายเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ทั้งปลอดภัย ฉลาด และใกล้ชิดกับเรามากขึ้นค่ะ หากคุณชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนใต้คลิป เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่อง INNOWORLD ค่ะ หรือสามารถติดตามเราเพิ่มเติมได้ที่ช่องทาง YouTube Facebook TikTok เพียงพิมพ์คำค้นหาคำว่า INNOWORLD ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทาง www.innoworld.biz ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ อนาคตของการเดินทางไม่ใช่แค่รถที่เร็วกว่า สวยกว่า แต่คือรถที่เข้าใจคนขับได้มากกว่า Inside HiTech เรารู้ทันโลกอนาคตก่อนใคร